สวัสดีครับ SunitJo Travel Channel ครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอบางสะพานน้อยนะฮะ เกือบจะถึงรอยต่อของอำเภอบางสะพานนะฮะ จุดสังเกตง่ายๆนะครับของร้านปลาเค็มนะนี่คือร้านปลาเค็มนะฮะปลาเค็มปลาอินทรีปลากุเลานะฮะซึ่งเป็นปลา เค็มตากแห้งแดดเดียวนะครับแบบไม่ใช้สารเคมีหรือว่าสารพิษใดๆนะครับเป็นการตากแบบธรรมชาตินะฮะ เป็นร้านโอท็อปนะฮะของ เดี๋ยวนะครับเป็นโอท็อปของ นี่นะครับเดี๋ยวให้ดูป้ายก่อนนะฮะนี่ครับ ของฝากปลาเค็มแม่พรจิตนะฮะนี่ครับ จะเป็น อยู่ตรงข้ามท่าเรือเกาะทะลุพอดีนะฮะ โอ้อันนี้ตำบลบางสะพานนะฮะอำเภอบางสะพานน้อยนะครับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ อ๋อนี่ครับโลโก้นะฮะที่เขาเอามาให้ดูนะฮะที่เวลาเขาติด product หรือว่าสินค้าของเขานะครับนี่ฮะโอ้โห เป็นปลาเค็มที่รสชาติที่ไม่เค็มมากนะฮะคือกำลังดีนะครับ สามารถทำ ปลาเค็มทานกับ ไอ้พวกข้าวต้มอะไรพวกนี้นะฮะนี่ครับน่าสนใจมากนะครับคือแขวนอยู่บน ที่ร้านของเขานะเขาบอกว่าร้านของเขายังจัดไม่เรียบร้อยนะเพราะว่าเขาเพิ่งขายได้ประมาณ5 เดือนนะฮะ ต่อไปเขาก็จะทำเป็น สินค้าที่ บริหารจัดการที่ครบวงจรมากกว่านี้ครับแต่ตอนนี้คือร้านเขาเพิ่งจะมาเปิดนะฮะดูครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขาทำมานานแล้วนะนี่ครับอันนี้จะเป็นลักษณะของปลา กุเลานะแบบนี้นะครับ โอ้เสียงรถดังฮะอันนี้เป็น ปลาอินทรีนะฮะ มีปลาอินทรีด้วยนะครับผมยังไม่ได้ถามราคานะครับว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะฮะ นี่ครับโอ้ เดี๋ยวเราจะไปดูด้านนู้นกันนะครับก็จะมีตากไว้ตรงที่เป็นมุ้งนะฮะด้านนู้นนะฮะ เดี๋ยวตามไปดูกันนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ในดงของปลาเค็มนะฮะโอ้ปลาเค็มนี่เขาจะกางมุ้งนะครับดูครับนี่ครับกางมุ้งนะฮะซุนิโจก็อยู่ในมุ้งด้วยนะครับ นี่ฮะ ก็กลิ่น หอมปลาเค็มนะ <laughs> บางคนก็อาจจะไม่ชอบกลิ่นปลาเค็มนะฮะแต่ว่าผมไม่เป็นไรครับผม ชอบกินปลาเค็มอยู่แล้วนะฮะประโยชน์ของปลาเค็มเนี่ยนะครับคือเขาเอามา กินกับข้าวต้มนะฮะแล้วก็เอามาทำเป็นยำนะหั่นเป็นบ้องเป็นบ้อง ใส่บีบ มะนาวนะครับหัวหอมนะครับแล้วก็ พริกนะฮะ โรยผงชูรสนิดนึงนะครับโอ้โหสุดยอดนะฮะในการ กินนะฮะกับข้าวต้มนะครับ ไอ้ที่กางมุ้งเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่ากันในพวกแมลงต่างๆนะครับโดยเฉพาะแมลงวันนะฮะมันเข้าไปใช้แล้วก็ปล่อยไข่ไว้แล้วก็ทำให้ปลานั้นจะเป็นหนอนนะเขาต้องคอยระมัดระวังนะครับแล้วก็เรื่องของฝนนี่ไม่ได้นะครับโดนไม่ได้เลยนะครับ ถ้าโดนนี่เขาบอกว่าเนื้อปลาจะเสียจะเหลืองนะฮะโดยเฉพาะผิวหนังมันนะจะเหลืองและดูไม่น่าทานนะครับ และนี่คือ นี่ครับ รูปแบบของการตากนะที่นี่นะฮะ ตรงข้ามกับเกาะทะลุนะฮะคือคนแถวนี้เขาเรียกว่า ท่าเรือคุณปีดานะฮะ ท่าเรือเกาะทะลุนี่เองครับอยู่ตรงข้ามกันนะใครที่สนใจปลาเค็มนะซื้อไปฝาก ทางบ้านได้นะครับที่มาเที่ยวนะเกาะทะลุดำน้ำดูปะการังที่นี่ครับขึ้นชื่อเวลาขากลับก็แวะมาอุดหนุนกันได้นะครับที่นี่ครับเป็นปลาอินทรีนะฮะปลากุเลา เพราะปลาอินทรีแล้วก็ปลาอะไรเขาเรียกปลาสีเสียดอะไรพวกนี้ครับเขาจะทำเป็นปลาเค็มนะฮะนี่ฮะ โอ้ยตัวใหญ่ก็มีนะ นี่ครับสินค้าโอท็อปของบางสะพานนะฮะตำบลบางสะพานด้วยที่นี่นะครับ น่าสนใจมากนะห้อยเต็มเลยครับแบบนี้ครับ โอ้โหนะครับ ผมก็ผ่านไปผ่านมาก็เพิ่งจะมาได้ถ่ายมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนี่ครับ นี่ผมอยู่ที่นี่นะครับ นี่ซุนิโจครับดูครับสุดยอดฮะ หอมหอมหอม นะครับ เขาจะต้องเอา กระดาษนะฮะกระดาษมัดไว้นะครับไม่ให้น้ำมันหยดนะฮะนี่ครับ น้ำจะได้หยดลงไม่มันหยดลงพื้นนะ ทำให้พื้นนั้น เหม็นมีกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับเขาก็จะ มัดปากเอาไว้นะฮะน้ำก็ค่อยๆไหลลงมาจาก ตัวปลาแล้วก็ไหลลงมาตรงนี้นะครับเขาบอกเครื่องในเขาออกหมดเลยนะฮะ พวกเหงือกพวกเครื่องในอะไรต่างๆนะฮะเพื่อไม่ให้ปลามีกลิ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะให้เหลือเฉพาะตัวของมันนะฮะแล้วมันก็จะค่อยๆแห้งแห้งแห้งนะครับ แล้วก็จะเค็มไปโดยปริยายนะครับ แบบนี้นะครับ ใช้เวลาประมาณสัก หลายวันพอสมควรนะฮะที่มันจะแห้งนะครับ แต่ถ้ามีวันไหนที่แดดดีๆนะฮะ ก็ ตากไม่กี่แดดก็สามารถใช้ได้นะครับ นี่ฮะสุดยอดนะครับของ ปลาอินทรีนะฮะปลาเค็มนะฮะ โอ้ยละลานตาจริงครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ Please subscribe me in my channel SunitJo Travel. Thank you. Thailand.